สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในการ อัปเดตเหรียญคริปโตนะครับ เราก็จะมีเทคนิคนะครับ มาให้ท่านได้ทดลองใช้ดูถึงความแม่นยำต่างๆนานา โดยดูจากการค่า แล้วเราก็ค้นหาตัวที่มีโอกาสเด่นที่จะทำกำไร ในจังหวะนั้นๆนะครับ โดยนะครับเราจะค่อยๆสอดแทรกแล้วก็ศึกษานะครับวิธีการที่จะทำเงินให้กับทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ทำเงิน แล้วก็เป็นนักปั้นกระเป๋าของคริปโตให้ได้นะครับ โดยวันนี้นั้นนะครับ เราจะหาดูว่าวิธีการที่จะ ดูแต่ละเหรียญนั้น มีโอกาสอย่างไรนะครับ อย่างเช่นตัวคริปโตตอนนี้มันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปใช่ไหมครับ บวกตั้ง สามพันสามร้อย แสดงว่ามันกำลัง sideway ขึ้นไป ก็ BTC ที่เป็น ยู เอส ดี ก็บวกขึ้นไปตั้ง สี่ ดอลลาร์นะครับ แสดงว่ามันกำลังมีแรง ดีดสวิงกลับขึ้นมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไปดูในเมนูตรงนี้นะครับ เข้าไปกดไปที่เมนู มันไม่ใช่ตรงเมนูนะ ขออภัยนะครับ ไปที่ชาร์ตนะครับ ไปที่ชาร์ตแล้วก็กดตรงที่คำว่านะครับ ไปที่ชาร์ตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแต่งตั้งก่อนนะครับ คือไปที่ชาร์ตแล้วก็ ไปที่ตรงที่มีเลขจุดสามจุดนี้นะครับ จุดสามจุดนี้นะครับ สามจุด แล้วก็ ไปที่ตรงที่บอกว่าเทคนิคนะครับ ไปที่คำว่าเทคนิคนะครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ไปที่เทคนิคนะครับ วันนี้เราจะค่อยๆเปิดเผยนะครับว่า เทคนิคอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน day trade ก็คือ หนึ่ง วันนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง วัน หนึ่ง วันนี้นะครับ มีแรงซื้อนะครับ ตอนนี้คือสถานการณ์คือมีแรงซื้ออยู่ สาม มีแรง มีแรงขายอยู่ สาม แล้วก็ ปานกลางอยู่ สิบ มีแรงซื้ออยู่ตั้ง สิบสาม แสดงว่า แบบนี้ก็บ่งบอกว่าราคากำลังจะขึ้นนะครับ เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ แต่ว่าเรามี time frame ไว้ดูนะครับ time frame ต่างๆ นี้เรามีไว้ เพื่อพยากรณ์ในจังหวะถัดไป เราลองไล่ดูทีละตัวนะครับว่าเราจะเข้าหรือเล่นในช่วงจังหวะเวลาไหน ถ้าเข้าในจังหวะเวลาเวลานั้น ที่มีแรงซื้อเยอะ นะครับ ถ้ามีแรงซื้อหรือมีแรงซื้อรุนแรงนี้ ถ้าเข้าในจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะเข้าเก็งกำไร เราก็ทำกำไรถัดต่อไป แล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป เราลองมาดูกันนะครับ ไปที่ราคา หนึ่ง นาทีนะครับ ไปที่ time frame หนึ่ง นาทีนะครับเขาเป็นอย่างไรนะครับ ปรากฏว่าเราก็มีแรงซื้อนะครับ มีแรงซื้อตั้ง สิบห้า นะครับ มีแรงขาย สอง กับปานกลางคือ เก้า นะครับ แล้ว time frame ห้านาทีเราเป็นยังไง ตัวนี้ก็ถือว่าเรายังพอเข้าเล่นหรือซื้อได้ทำกำไรได้อยู่นะครับ แล้ว ห้า นาทีล่ะ โอ้โห ห้า นาทีมีแรงซื้ออย่างรุนแรงนะครับ แสดงว่าในอีก ห้า นาทีนี้ราคามันจะพุ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ จากอะไรครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่า ตอนนี้มันอยู่ที่ สามพัน เมื่อสักครู่เราดูที่ สามพันสามร้อย ตอนนี้มัน สามพันสี่ร้อย แสดงว่าใน ห้า นาทีนี้มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปใช่ไหมครับ ไปดู time frame กันนะครับ จังหวะของมันนะครับ ก็อันนี้คือเราเขียนไว้เมื่อวานนะครับว่าจังหวะของมันนั้นขึ้นอย่างไรก็คือมันจะขึ้นไปตาม step sideway ด้านข้าง แล้วก็ ทะลุค่อยๆทะลุขึ้นไปเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตามจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เดี๋ยวเราลบก่อนนะครับ คือวันนี้ต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่หน่อยนะครับ ในการที่จะรอจังหวะของการเคลื่อนตัวของ ราคาขึ้นลงนะครับ ตอนนี้นะครับราคาของมันเนี่ย มันยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ แต่ว่าเราจะถามว่าถ้าเกิดใน ห้า นาทีนี้เราสามารถเข้าได้หรือเปล่า เราก็ต้องดู time frame ห้า นาทีใช่ไหมครับ ถ้าเราดู time frame ห้า นาที เราก็มาถ้าเราจะกลับไปที่เดิมเราต้องมากดที่จุด สาม จุดนี้ก่อนนะครับ กดที่จุด สาม จุด แล้วก็ไปที่คำว่า เทคนิคนะครับ กดเข้าไป มันก็จะมาที่ตัวเดิมที่บอกว่าแรงซื้อหรือแรงขายอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ time frame หนึ่งวันนะครับ เราไปที่ time frame ห้านาที หมายความว่าใน ห้า นาทีนี้เราจะต้องอมันเป็นจังหวะขาขึ้น เรามีแรงซื้อมาก นะครับ ตรงนี้ก็คือเขามีแรงขายแค่หนึ่งก็คือเขาขายออกหนึ่งปานกลางแปดแล้วก็มีแรงซื้อตั้งสิบเจ็ดแสดงว่าตอนนี้มีการระดมซื้อ ในอีกห้านาทีนี้ราคามันจะค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้า สิบห้านาทีเป็นยังไง ถ้า สิบห้านาทีก็แรงซื้อก็ลดลงมานะครับ สามสิบ นาทีก็เท่ากันนะครับ แสดงว่าตัว Bitcoin นี่ยังมีแรงซื้อแล้วก็ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ แต่ว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงก็ลดหลั่งลงมานะครับ ถามว่าใน คือต้องทำใจก่อนนะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย ราคายังไม่ขึ้นยังไม่พุ่งขึ้นนะครับ แต่ในจังหวะ ห้า นาทีมันมันจะสูงกว่าเดิมนะครับ ต้องต้องเปรียบเทียบจังหวะดู แล้วก็ สอง ชั่วโมงก็มันก็ยังคงมีแรงขายนะครับ แล้ว time frame สี่ ชั่วโมงล่ะ ก็มีแรงซื้ออยู่ปานกลางนะครับ แล้ว time frame one day อ่ะ ก็มีแรงซื้อนะครับ แสดงว่าใน time frame one day ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เช่นเดียวกับสัปดาห์ก็มีแรงซื้อแล้ว หนึ่ง เดือนล่ะ ก็เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือ อ่ามันยังคงถ้าเราดูอย่างนี้เราจะดูว่า Bitcoin ยังคงจะมีโอกาสขึ้นต่อไปได้หรือเปล่านะครับ เราก็มาถามหน้าเทคนิคนี้นะครับ เข้ามาในเทคนิคนี้ว่า อย่างเช่นเราจะซื้อเราจะดูว่าราคามันจะขึ้นหรือจะลงหรือสวิงยังไงนะครับ ก็ดูที่ time frame หนึ่ง วัน แล้วก็ time frame หนึ่ง สัปดาห์และ time frame หนึ่ง เดือน ถ้าเกิดมันยังคงเท่าๆกันอยู่แบบนี้ แสดงว่ามันยังมีโอกาสขึ้นไปนะครับ ยังคง sideway ขึ้นไป อันนี้เราก็ นำมาอธิบายให้ท่านเผื่อท่านนักลงทุนจะเข้าใจกันนะครับ อันนี้คือแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Bitcoin นะครับ ถ้าเราจะเข้าช้อนเนี่ย ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะอันดี เพราะว่าอะไรครับ ราคามันจะสวิงกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ กดเครื่องหมายกากบาทออกไป จังหวะของมัน เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลงนะครับ แต่ว่าใน time frame day นั้นยังคงชี้ลง แต่ว่าถ้า time frame สั้นๆ นั้นล่ะ time frame สั้นๆ ก็บอกว่าราคามันยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป ไปดู time frame ห้านาทีกัน ดูที่ time frame ห้านาที มันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปสำหรับตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ส่วนราคาก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ย้ายราคาขึ้นมาก่อนนะครับ จะเห็นว่าราคามันจะมีโอกาสที่สวิงขึ้นไปที่ หนึ่งล้านสองแสน สี่สี่หมื่นนะครับ ราคาจะค่อยๆสวิงขึ้นไป อันนี้คือเราดู time frame ห้า นาทีนะครับ แสดงว่าถ้าเราซื้อตอนนี้ราคามันจะคงจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ต้องเอาราคาที่เอา time frame สั้นๆนะครับ เป็นตัวเก็งกำไรนะครับ ถ้าเราจะเล่นใน time frame สั้นๆนะครับ คือ คือถ้าเกิดเราเรามีเวลามานั่งดูตอนไหนสมมติว่าเราเรามีเวลานั่งดูตรงนี้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาเล่นทำกำไรกับมันสั้นๆนะครับ ใน time frame ห้า นาที มันก็บอกว่าอีก ห้า นาทีของมันจะ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้ว ถ้าเราจะนั่งเล่นในช่วง สิบห้า นาทีนี่ล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ดู สิบห้า นาทีนะครับ มันก็ยังบอกว่ามันยังคง sideway ออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นในอีก สิบห้า นาที ถ้าเกิดเราเล่นราคามันก็ยังคงจะ sideway ไปด้านข้าง คือไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ แต่ time frame สั้นๆ บอกว่า ห้า นาทีบอกว่ายังมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเล่น ถ้าเกิดท่านเข้าซื้อตอนนี้ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่ว่านะครับ ราคาของ linear regression น่ะมันยังไม่ sideway up ขึ้นไป พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ คืออันนี้ คือคือเราต้องมาอธิบายกันว่า มันจะต้องดูกรอบยังไงนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อเข้าเทคนิค เทคนิคเข้านะครับว่าจะทำกำไรอย่างไรนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราอดทนต่อไปราคามันจะพุ่งขึ้นไปที่ ล้านหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาบริเวณสูงสุดตรงนี้ ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมา นี่คือ บิตคอยน์นะครับที่ลุงพยายามจะอธิบายให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันยังคงชี้ขึ้นนะครับ sideway ขึ้นไปแล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับเราลองดู อาร์ เอส ไอ เข้าไปก่อนนะครับเอา อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับ เอา อาร์ เอส ไอ เข้าไปก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ ปิดลงไปนะครับก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะครับถือว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ราคามันก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ ถ้าดูตรงนี้นะครับทั้ง base อาร์ เอส ไอ base แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ของเขานะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันยังคงซื้อได้ต่อนะครับยังคงขาขึ้นนะครับถ้าเราดูช่วงจังหวะนี้นะครับแต่ว่าถ้ามันมัน ถ้ามันเป็นขาลงหรือเป็นอะไรเปลี่ยนไปนะครับก็คือว่าเรามาดู ในใน time frame หรือจังหวะช่วงระยะเวลาขาลงนะครับคือคือตอนนี้ที่เราดูกันเนี่ยมันยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ สามสิบ นาทีเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ จากจังหวะของ อาร์ เอส ไอ นะครับแต่ถ้า ถ้าเราหลุดเหนือจากเวลานี้ไปท่านอาจจะมาดูคลิปใน สามสี่ ชั่วโมงข้างหน้าแล้วราคามันตกลงมาเนี่ย ก็ให้เข้าใจว่า ต้อง คือคือยังไงซะราคามันจะไม่อยู่กับที่นะครับราคามันจะ sideway up ขึ้นไปครับ อันนี้แล้วก็ถือว่าราคามันกำลัง sideway ครับ คือถ้าดูจากตรงนี้นะครับแผนงานของเราก็คือว่ามันจะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ sideway ไปทางด้านข้างอย่างที่เราเรียนให้ทราบ แล้วก็ไปชนอีกด้านหนึ่งของกรอบ linear regression นะครับ ไปชนอีกด้านหนึ่งนะครับมันจะค่อยๆ sideway ครับ sideway ไปด้านข้าง นะครับ เพื่อ เพื่อรอจังหวะ ใน time frame ต่างๆให้ sideway ขึ้นไปตาม แล้วก็จะสวิงขึ้นไปนะครับ จากจังหวะนี้นะครับตัว อาร์ เอส ไอ ต้อง sideway อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ ชี้ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอจังหวะว่าจะพุ่งขึ้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับนี่คือ เราลองเก็งกำไรสั้นๆดูนะครับว่าจังหวะมันจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือเราดูคือท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นได้อะไรเลยดูแล้วเอ๊ะไม่เห็นได้อะไรเลยไม่เห็นมีความรู้อะไรเลยเพิ่มขึ้นมาได้เลย อย่างน้อยก็ คือหมายความว่าเราดูตรงนี้ก็ถือว่าราคามันยังคงเข้าเข้าช้อนได้อยู่นะครับในจังหวะนี้เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ มันจะขึ้นเป็นจังหวะของมันนะครับถ้าเราดูนะครับ อันนี้คือดูดูยืนยันว่ามันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป นะครับ คือเราดูแล้วว่ามันยังคงเป็นจังหวะ sideway เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดท่านเข้า หรือท่านเก็งกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ ท่านก็มีความสบายใจในจังหวะที่มันยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือการยืนยันว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นที่ยังมีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปได้ต่อนะครับ ก็เลยนำมาให้ท่านได้ รับทราบวิธีการว่าเราจะยืนยันได้ยังไงว่า อย่างที่ลุงบอกว่าเฮ้ยมันต้องช้อนช่วงนี้ช่วงนี้มันต้องช้อน มันจะยืนยันด้วยอะไรก็ยืนยันด้วย ช่องเทคนิคนะครับ เทคนิคนะครับ มันจะบอกว่ามีแรงซื้อเท่าไหร่ มีแรงขายเท่าไหร่ แล้วก็อะไรยืนยันว่า มันเป็นจังหวะอะไร เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีแรงซื้อมากหรือมีแรงซื้อรุนแรง ก็ถือว่ามีวอลลุ่มแล้วก็จังหวะขาขึ้นของมันก็จะไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ บิตคอยน์นะครับ ดูลูน่ากันนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูลูน่าก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปและ อย่างน้อยก็คือว่ามันจะต้องรออีกประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ ว่าจังหวะของมันจะ sideway ขึ้นไป นะครับ จังหวะของมันนะครับ คือ คืออย่างน้อยเนี่ย บริเวณที่มันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า มันกำลัง เท่าเท่าที่เดิมนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไป แล้วก็ ขึ้นไปตาม step ก็อย่างที่บอกก็คือ สมมติตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เป็นสอง มันจะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างที่มันจะรอขึ้นไปที่หนึ่งจากหนึ่งไปสองเนี่ย นักลงทุนต้องอดทนแล้วก็อดกลั้นแล้วก็รอให้ได้นะครับ จังหวะของมันนี้มันจะทรมานใจมันจะขึ้นลงอ่ะมันจะขึ้นมันจะลงมันจะขึ้นมันจะลงนักลงทุนหลายท่านก็อึดอัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ดีคืออย่างน้อย ต้องอดทนนะครับ เพื่อ รับแรงกระแทกแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าราคามันพุ่งขึ้นไป ท่านก็จะได้ รับกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ มันจะไซด์เวย์ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ เนี่ย อีกประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ก็อย่างเราก็ยังยืนยันนะครับ ลุงก็ยังคงยืนยัน ราคามันจะ sideway ขึ้น sideway ลงแบบนี้นะครับ ท่านเห็นแล้วก็อย่าเพิ่งตกตื่นหรือแตกตื่นนะครับ เดี๋ยวลุงตรงนี้ลุงก็จะหาเงินมาเข้าช้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลุงก็มีต้นทุนอยู่ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าตอนนี้มันเหลือประมาณสัก แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ เพราะว่าราคามัน ขายออกมานะครับ เป็นจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้น ลงมันก็ยังลงคงไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลุงก็จะซื้อช้อนที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับในอนาคตนะครับ ซึ่งคือจังหวะมันลงเราต้องช้อน แล้วก็ต้องรอต่อไปนะครับถามว่ามันยังมันยังมีอนาคตต่อไปใช่ไหมอ๋อแน่นอนครับเพราะว่า เขายังคงมีการปรับปรุงแล้วก็ เผาเหรียญเผาอะไรกันอยู่นะครับสำหรับตัว Terra หรือ Luna Classic นะครับ ฉะนั้น เมื่อมันยังคงทำงานอยู่ แน่นอนราคามันต้องมีการดีดสวิงกลับขึ้นไป เราก็แค่รอนะครับ เราก็แค่รอนะครับจังหวะของเรา เราก็รู้อยู่แล้วว่าจังหวะของมันจะดีดกลับขึ้นไปยังไงเมื่อไหร่นะครับอย่างตัวนี้มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับตามจังหวะที่มันเคยลงมาต่ำนะครับเห็นไหมครับว่าราคามันเคยดีด ดีดขึ้นไปแล้วมันก็ลงมาต่ำอีกนะครับ จังหวะของมันนี่นะครับต่ำตรงนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วก็ลงมาต่ำต่ำอีกรอบมันแสดงว่าเมื่อมันต่ำอีกรอบมันก็ต้องมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น คือคือมันเคยลงมาสุดๆแล้วมันก็ขึ้นไป แล้วก็ไซด์เวย์แล้วก็ลงมาสุดๆแล้วก็ต้องขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ยังไงซะมันต้องกลับขึ้นไปได้แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าตัวมันยังมีชีวิตอยู่ยังมีอนาคตอยู่รออยู่นะครับ ยังไงมันต้องดีดกลับขึ้นไปได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ สบายใจได้นะครับในจังหวะของการเคลื่อนที่ของมันนะครับ ไปดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ ตัว IOST ก็บวกไป ศูนย์จุดสามหนึ่ง ครับ ตัวกาล่าก็ย่อตัวลงมาหน่อยนึงนะครับเดิมทีก็ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หก นะครับ ก็มันก็ย่อตัวลงมา ตามจังหวะของตัว Bitcoin ที่มันย่อลงมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะไซด์เวย์กลับขึ้นไป คือช่วงจังหวะที่มันลงมาทดสอบนี่ เราถ้าเกิดเรามีทุนเราก็ ช้อนซื้อเอาไว้ก่อนนะครับ เหมือนกันกับ Bitcoin นะครับตัวไอตัว KUBCOIN นะครับเหมือนตัว KUBCOIN ใช่ไหมครับ KUBCOIN เดิมทีมันก็อยู่ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ตอนนี้มันก็ย่อลงมานะครับที่ สี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบสอง เราถ้าเกิดเราช้อนเพราะยังไงจังหวะมันต้องกลับฟื้นขึ้นขึ้นมาอยู่แล้วเช่นเดียวกับ JFIN นะครับเดี๋ยวไปดู KUBCOIN นะครับจังหวะของมันนั่นนะ มันก็เป็นจังหวะเห็นไหมครับว่ามันเป็นจังหวะของการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ ราคาตอนนี้มันถีบกลับขึ้นไปใช่ไหมครับ เดิมทีมันลงมาต่ำสุดตรงนี้เสร็จแล้วมันก็ถีบตัวเองกลับขึ้นไปที่ สี่สิบ บาทนะครับ ถือว่า มันกำลังดีดกลับขึ้นไปแล้วก็ต้องรอจังหวะของ อาร์ เอส ไอ ไอ้ตรง เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นแล้ว อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปตอนนี้เป็นเป็นจังหวะมันจะต้องไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ คือมันเป็นจังหวะที่มันต้องไซด์เวย์ด้านข้าง คือเราก็ดูจังหวะของเดิมๆของมันนะครับว่า เมื่อมันเมื่อมันเมื่อมันอยู่สูงมันก็ลงมาต่ำสุด สูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ลงมา ทีนี้มันเวลามันดีดกลับก็เช่นกัน มันจะดีดกลับอ่ะตรงนี้ที่หนึ่งมาตรงนี้ที่สองมันจะเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันจะค่อยๆสร้างเป็นขั้นบันไดขึ้นไปในขาขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเห็นแบบนี้แล้วมันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องเข้าช้อนนะครับ แล้วก็กัดฟันทนถือต่อไปให้ราคามัน sideway ขึ้นไปนะครับ ก็อยากให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจังหวะนี้คือจังหวะที่มันกำลังจะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรให้กับทุกคนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองดูตัว KUBCOIN แล้วก็ดูที่เทคนิคของ KUBCOIN จะเป็นอย่างไรบ้างใน time frame ต่างๆ ก็เข้าไปดูนะครับ KUBCOIN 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 นะครับ อันนี้คือ KUBCOIN หรือเปล่า มันบอกว่าเป็น อ่า Bitkub อยู่นะครับ อ่า KUBCOIN นะครับนะครับ ขออนุญาตนะครับ กดไปที่เทคนิคนะครับ เทคนิค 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 อ่ามันเป็น Bitkub นะครับ Bitkub Coin นะครับ ดู time frame สิบ อ่า ห้านาทีก่อนแล้วกันนะครับ มันเป็นจังหวะมีแรงซื้อนะครับ อ่ามีแรงขายอยู่สอง มีอ่า ปานกลางอยู่สิบ มีแรงซื้ออยู่สิบสี่นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไป อ่าคือเราจะยืนยันว่ามันเป็นจังหวะ sideway up แล้วยังคงลงทุนได้หรือเปล่า ดูที่ สิบห้านาที มีแรงขายสองอ่ามีแรงซื้อปานกลางอยู่สิบ มีแรงซื้ออยู่สิบสี่นะครับ แล้วสามสิบนาทีล่ะ สามสิบนาทีก็ยังโอ้โหรุนแรงมากเลยนะครับ มีแรงซื้ออยู่ เยอะทีเดียวตั้งสิบหกนะครับ ไม่มีแรงขายเลย แสดงว่า กำลังคือคือมีการสั่งซื้อไปตั้งสิบหก สิบหกครั้งนะครับ โดยไม่มีการขาย แสดงว่าเป็นขาขึ้นอย่างเต็มตัวใน สามสิบ นาทีนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงก็ยังคงมีแรงขายอยู่สอง มีแรงซื้ออยู่สิบห้านะครับ ในสองชั่วโมงล่ะ ก็มีแรงซื้ออยู่ตั้งสิบห้านะครับ โดยมีแรงขายแค่หนึ่งครับ แล้วก็สี่ชั่วโมงก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งชั่วโมงไอ้หนึ่ง day one day ก็ คล้ายๆกันนะครับ โดยยืนยันได้ว่ามันยังคงเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ ไปดูภาพจากของอ่า ของตารางก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ราคาก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไว้ใจได้ว่า KUBCOIN นั้น กำลังจะค่อยๆ sideway ไปที่ สี่สิบแปด บาทนะครับ สี่สิบแปด บาท ห้าสิบแปด บาท ให้สร้าง ห้าสิบสอง บาท อย่างนี้นะครับ เป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ คืออย่างน้อย มันมีเหตุผลที่เป็นขาขึ้นนะครับท่านนักลงทุนลองลองพิจารณาดูนะครับลุงก็พยายามจะอธิบายให้ท่านนักลงทุนเข้าใจว่าเวลาขาขึ้นนะมันทำยังไงนะครับแล้วเราต้องดูอะไรได้บ้างนี่คือหลักการนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเวลานี้ท่านต้องอดทนและเอาเงินทุนเข้านะครับมันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือว่าก่อนที่มันจะพุ่งสูงกว่านี้และไปมากกว่านี้ ต้องหาพยายามหาทุนเข้าให้ได้เยอะๆนะครับเราถึงจะได้กำไรและเป็นเศรษฐีกันแล้วก็ซื้อรถ อี วี ขับกันได้สบายๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับถ้าเกิดท่านฟังแล้วท่านก็ลอง หาคือ มันต้องเป็นกระเป๋าของท่านเองต้องทำด้วยความ สดใสสะอาดตรวจสอบได้นะครับแล้วก็มีทุนหาทุนมาโดย ไม่ไม่เดือดร้อนใครนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนประเด็นก็คือว่าต้องมีศีลสมาธิแล้วก็พอหลังจากที่มีศีลสมาธิเสร็จท่านได้กำไรเสร็จท่านก็ไปทำทานนะครับก็พยายามให้ทุกคนนั้นรักษาศีล มีสมาธิภาวนาทำทานนะครับ จะได้เกิดชาติหน้ามารูปหล่อแล้วก็ร่ำรวยนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับคิดดีทำดีได้สิ่งดีๆแน่นอนนะครับ กลับมาที่ <laughs> กลับมาที่ โทเทค โทเค็นของเรานะครับหรือ Bitcoin ของเรามันยังเป็นจังหวะ sideway ตอนนั้นตอนแรกคลิปเราเข้ามาที่ สามพันสามร้อย ใช่ไหมครับตอนนี้คลิปของเรามาที่ สามพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบว่าการยืนยันเทคนิคเทคนิคที่เราทำนำให้ท่านดูเนี่ยนะ มันยืนยันว่ามันเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับเพราะนั้น ตอนนี้มันก็บวกขึ้นห้า ห้า ห้าดอลลาร์แล้วมันก็ลงมานะครับจังหวะของตัว BTC ยู เอส ดี ก็ปล่อยมันขึ้นมันลงแต่ว่าราคาโดยทั่วไปมันจะเยอะอยู่เหนือ สามพัน สามหมื่นสี่พัน อยู่แล้วนะครับ สามหมื่นห้าพัน อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนมันก็ต้องไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับแต่อย่างน้อยก็ถ้าเกิดท่านจับตาดูหรือท่านมาดูเมื่อไหร่คือ คือคือคือมันจะเข้าหรือมันจะขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นบางช่วงนะครับก่อน คือต้องจับตาดูแล้วก็เก็บสถิติว่ามันขึ้นช่วงไหนช่วงไหนราคาลงอะไรพวกนี้ถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนที่อยู่กับหน้าจอจริงๆนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วนลุงนั้นก็จะมาแวบๆแวบไปแวบมานะครับไม่ได้เป็นเวลาเวลาแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ลุงก็จะมาบอกให้ทุกคนนั้นเข้าทำกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับ นะครับด้วยความห่วงใยนะครับยังไงฝากครับกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาเป็น สมาชิกรายเดือนของลุงเทรดคริปโตกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ยังไงซะถ้าเกิดทำทำกำไรได้แล้วนะครับก็มาทำบุญโดยการสมัครสมาชิก นะครับท่านเล็กๆน้อยๆนะครับลุงขอเพียงแค่ท่านมีจิตใจและสละเวลาในการสมัครสมาชิกเข้ามาเพียงเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ